อ่ะสีนี้อ่ะ โอเค เอาสีนี้นะ
อ้าว ไม่สวยเลยอ่ะ
อ่าระบายไปก่อน
ชอบสีนี้นะคะ
คุณสีนี้คุณต้องใช้นะจ๊ะสีนี้ก็ได้จ้ะ
ว่ามันตามทัน
สีนี้ เหมือนกัน
มันสั้นกว่าหรือเปล่า
คุณครู
นะจ๊ะ
นักเรียน ไม่อยากเรียนแล้วอะค่ะ
ทำไม
จะกลับบ้านแล้วค่ะ
จับบ้านไม่ได้ พ่อเธอตายแล้ว
<laughs>
ไปก่อน
ทำไม อะ คุณพ่อเป็นอะไร คุณพ่อ คุณครูทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
อะไรวะเนี่ย
คุณครู คุณครู
กูหลอกเล่น
อ๋อครูเหรอเรียนแล้ว
ยังไม่ตายยังเหลือแม่อยู่พ่อเขาไปทำงาน
อ๋อ
หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น
คุณครูอย่าขาสั้นนะสิคะ ขายาวๆหน่อยก็ได้นะคะคุณคร
เพื่อูเขียนชื่อก่อนจ้ะนะนี้ต้องเขียนหน่อยเดี๋ยวครูเขียนให้ไหม